ครับกะสวัสดีเด้อเช้านี้กะเช้าวันอังคาร มีภาพ มาเบิ่ง เพิ่นเลี้ยงจิ้งหรีดพี่น้องเพิ่นเลี้ยงจิ้งหรีด จิ้งหรีด จิ้งหรีด เอาตาข่ายมาใส่ อย่างดีนะครับ ก็มาเบิ่งฟาร์มจิ้งหรีดเพิ่น ฟาร์มของคุณพ่อสามพันชัยพัฒน์เฮานะครับเพิ่นเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับฟาร์มบักใหญ่พุ่นฮอดพุ่นปาดพุ่น สองข้างพี่น้องสองข้าง ข้างนี้คือกันฮอดพุ่นปัดคือกัน สัมพันธ์ชัยพัฒน์เพิ่นก็เลี้ยงมาแตะโดดแล้วล่ะเลี้ยงจิ้งหรีดมาแตะโดดแล้วเลยมาเบิ่งซั่นเด้ อันนี้ก็ลักเป็นตัวน้อยๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อเป็นตัวน้อยๆอยู่นี่เห็นบ่ ตัวซ้ำ น้อยก็ไม่ขีดไฟจักหน่อย <laughs> เลยพามาเบิ่งซั่นดอกตื่นเช้ามากะพามาเบิ่ง จิ้งหรีด มันก็ได้อยากได้กินน้ำอันนี้ละเพิ่นก็ได้ อยากได้กินน้ำเลี้ยงจิ้งหรีดนี่แหละก็เหลืออยู่ฟาร์มเดียวนี่แหละผู้อื่นเพิ่นก็ล่มไปหมดแล้วเหลือฟาร์มเดียว ฟาร์มของคุณพ่อสามพันชัยพัฒน์เฮานี่แหละ ตามอื่นเพิ่นก็เศร้าแล้วเศร้าหมดแล้วเออกันได้ปีเดียว ปีรุ่นมาเศร้าสับ วันนี้มันบ่เศร้าจักเทื่อพระเทศมาบ่เศร้า ไปเรื่อยๆเพราะ แต่บ่เฮ็ดหลายคือเก่านะเฮ็ดไปเรื่อยๆว่าจะจับได้บายแต่ละเดือน ก็บ่ได้ขอลูกขอเต้านะผัวกับเมียเพิ่นก็ได้ น่าจะเฮ็ดสองคนเพิ่นหั่นล่ะ อู้เนี่ยพี่น้อง ตัวน้อยๆนี่เด้ แต่เฮาเบิ่งว่าบ่บอก บ่ฮู้จักกี่หลีเด้นี่ว่ามันหมดสิได้บ่ <laughs> ดำคือลือเลยมืดอ่าง วัดปุ่นปัด เราเฮ็ดก็ได้ เจ้าของเพิ่นไปไสแล้วพูนนั่งกินข้าวบ้ามๆอยู่พี่น้องนั่งกินข้าวอยู่ เจ้าของเพิ่นก็ได้ ก็เลยมาไทยให้พี่น้องเฮาเบิ่งซะก่อน นี่จ้าก็บ่ได้มาเบิ่งจักเที่ยเห็นแต่เพิ่นเลี้ยง หัวก็มาพ้อพอดีกายมาก็เลย มาถ่ายจิ้งหรีดให้พี่น้องเฮาเบิ่งกันนะซั่นดิ เร็วลงมาถ่ายซั่นดอกว่า อันนี้ตัวน้อยอยู่พี่น้องตัวน้อยอยู่เด้อ ตัวน้อยอยู่เพิ่นเฮ็ดสองอ่าง สองอ่างคู่กันนี่แหละนี่อ่างหนึ่ง นี่ก็อ่างหนึ่งคู่กัน หนึ่งสองสามสี่ สี่สามสิบสองความยาวก็ สิบสองสิบสามเมตรนี่แหละความยาวของเพิ่น นะครับอ่างสองอ่าง บัดนี้พามาเบิ่งบัดนี้นี่เริ่มใหญ่แล้วบัดนี้ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยพี่น้องนะ ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยได้ยินเสียงว่าพี่น้อง อีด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 ว่าซั่น เวลาเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็จะได้ยินจังซี่ล่ะ <laughs> เวลาเฮาไถ นาหดสมัยเก่าอะนะสมัยเก่าดิ ซุมื้อบ่ได้ยินเสียงก็ละ แต่รถได้ยินแต่เสียงรถคูโบต้า สมัยใส่งัวใส่ควายเฮาได้สิได้ยินเสียงซุมมื้อนี้แหละ นอนไร่นอนนาสมัยตะกี้ว่า เริ่มใหญ่แล้วเด้พี่น้องนั่นเห็นบ่ เริ่มใหญ่แล้ว จักน้อยเพิ่นก็จะได้ขายอันนี้ก็เพิ่นก็เฮ็ดสองอ่างคือกันคู่กันสองอ่างคู่กัน ก็พี่ฮอดพุ่นปัดคือกันแล้วพี่น้องฮอดพุ่นปัดคือกัน นี่อ่างหนึ่ง ไว้ได้นอนมุ้งปัดคนพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้สีใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ฟังทางนี้ก็พ่วงกำลังสีใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งเออพ่วงกำลังสีใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง อ่างนี่เอออ่างนี่ พ่วงกำลังใหญ่ขึ้นมานะครับเนาะ ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ยาวๆเลยล่ะเบิ่งจ้าสีไทยเบิ่งยาวๆเลย เห็นบ่ อุ้ยกำลังกินอาหารเพิ่นเอาอิหยังบ่เลี้ยงบ่เดี๋ยวสิสัมภาษณ์เพิ่นดอก ครับ อ่างแต่ว่าอ่างนี่ใหญ่แล้วนะครับอ่างนี่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงแล้ว ครับ ใครเบิ่งเห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงแล้วเด้นี่ใหญ่แล้ว ฮอดพุ่นละ ครับ อ่างนี่คือกันอันเดียวกัน ฮอดพุ่นปัดคือกันพี่น้อง ก็เลี้ยงเป็น อาชีพเสริม เล่าเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมเด้อ อาชีพเสริม ครับข้างหลังนี่ก็โอ้ยพวมกำลังซ้ำ ซ้ำมดแดงครับมดแดงไส้เฮาไหมพี่น้อง พวมกำลังซ้ำเป็นมดแดงไส้นี่อ่างทั้งปีก็ได้ บ่สังเกตบ่ฮู้จักว่าเป็นจิ้งหรีดพุ่นล่ะ <laughs> เออข้างนี้ขึ้นมาอีกจักน้อยใหญ่แล้วจักน้อยย่างย่างเลยเห็นบ่ เลี้ยงให้พี่น้องเบิ่งเฮา น้องเฮาเบิ่งกันล่ะ นี่นะมาละ จักน้อยน้อยหนึ่งอ่างหนึ่งเด้อนี่อ่าง กำลังกินเหยื่อ อ่าง เนี่ยดอกประมาณ สามเมตรครับ สามเมตรอ่าง อ่างนี่ก็สามเมตรกว้างห้าเมตร นี่คือเป็นเมตรห้าสิบนะครับเพิ่นเฮ็ดไว้นะครับแต่ละอ่าง อ่างน้อยๆอันนี้ก็หัวก็เป็น น้อยๆอยู่พี่น้อง น้อยๆคือกันทางไหนก็ได้ ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ปานใด อันนี้เพิ่น บ่ได้เลี้ยง อันนี้ก็เลี้ยงคือกันนะครับ อาดเลี้ยงหลายเติบอยู่ต้น พี่น้องเลี้ยงหลายอยู่ เลี้ยงหลายเติบอยู่ เพื่อละหอดปุ่นปัดนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ อ่างสามเมตรคูณเมตรห้าสิบนี่ สิบ สิบแถวนับกัน ก็อ่างสิบสองเมตรสิบ นี่มันก็สองแถวคือกัน อันนี้ขึ้นมาแล้ว ใหญ่ขึ้นมาจักน้อยนะครับ อ่างนี่ก็ แสดงว่าเพิ่นเก็บไปขายแล้วนะอ่างนี่หมดแล้วตั้งแต่เลี้ยงตั้งแต่ลง ทำความสะอาดอ่างเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่างนี่ขึ้นมา ไง ไงอ่างนี่ก็ไงขึ้นมาน้อยหนึ่ง วัดพุทธพี่น้องมึงเนาะเห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง อันนี้คือฟาร์มจิ้งหรีดเด้อครับเด้อฟาร์มจิ้งหรีดของคุณพ่อสามพานชัยพัฒน์เฮา เป็นเลี้ยงจิ้งหรีด เป็น อาชีพเสริมเพิ่นอาชีพเสริมเพิ่น นะครับ เห็นบ่ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งเด้นี่พี่น้องใหญ่ขึ้นมาแล้ว อ่างแรกนี่หัวก็เป็น น้อยๆอยู่อันนี้ใหญ่ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวพอเดินเพิ่นก็จะได้ขายอ่างนี่ก็มันก็เป็น ที่แรกผมว่ามันเพิ่น เลี้ยงไข่ซั่นดิซื้อแนวมาใส่ไข่บ่เอาไปมาบ่แม่นว่าซั่นมาเฮ็ดทางให้ จิ้งหรีดว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> เอาเฮ็ดทางให้จิ้งหรีด อันนี้มาก็เลย มาแวะเบิ่งสนอกพี่น้องเอ้ยไทยพี่น้องเบิ่งฟาร์มบ้านคำสง่าเด้อฟาร์มจิ้งหรีดบ้านคำสง่าเฮานี่แหละ เหลือผู้เดียวละยังอยู่นี่เฮ็ดอยู่นี่
มาบ่ถูกพิมพ์กับ Google ก็
เฮ็ดผู้เดียว
มันเป็นงานที่หลีฟาร์ม
เหลืออยู่
มาก
ฟาร์มเดียวนะครับพี่น้อง เหลืออยู่ฟาร์มเดียวเป็นเฮ็ดอยู่นี่ เฮ็ดค้าเฮ็ดขายไปเป็นอาชีพเสริมของคุณพ่อสามพันเฮานั่งกินข้าวบ้ามบ้ามอยู่นี่แหละ อืม รูปรอได้ว่าเป็นรูปบ่รอได้รอเติบอยู่เด้อรอรอรอวันนี้
น้อย อืม
เป็นอาชีพเสริมของเพิ่นแต่ละมื้อแต่ละเว้นเพิ่นก็งมงมงมง่างนำฟาร์มเพิ่นนี่แหละ
ไปทางใดมาทางใด
ฟาร์มจิ้งหรีดเพิ่นนี่แหละ บ่ได้ไปไสมาไสดอก เพิ่นเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดนำบ้านนำเมืองเพิ่น อ่า
ไปเล่น
จิ้งหรีดเพิ่น
ไปเล่นสาวก็บ่ได้ไปหรอก
พูด ยังสิไปเล่นสายว่ารุ่นนี้ <laughs> เออไอ้ถามเนี่ยโอ้ยเนาะ ทำไมท่านยังหมดไฟได้มันบ่
ยากนำไปกิจ
เออเนี่ยมันเศรษฐกิจนี่แหละฟาร์มจิ้งหรีดเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะ
ไปบ่ถือมาบ่ถือกับเขา Google
ฟาร์มจิ้งหรีดบ้านคำสง่าเฮานี่แหละไปบ่ถึกมาบ่ถึกถามพญาจาเด้อในบ้านคำสง่านี่รู้จักเบิดเฮียนผู้ใดอยู่ไส
พิมพ์เข้า พิมพ์เข้าไป Google โลด
เพิ่นก็ไป Google โลดว่าซั่นเพิ่นว่า
คำสง่าจิ้งหรีดฟาร์มมันสิพามา
เออ คำสง่าจิ้งหรีดฟาร์มเออพิมพ์เข้าไปใน Google โลดว่าซั่นสิพามาโลดว่าซั่นเพิ่นว่า พญาสามพันแล้วว่า
ไปบ่ถือมาบ่ถือก็จะมาแบบนั้นล่ะ
แต่ว่าช่วงนี้จะฟ้ามาเด้อท่านใหญ่อยู่
พร้อมขายแล้วก็มีคอกหนึง
ว่า
อ่าพร้อมขายมีคอก
เนี่ย คอกนั่นวะ
ใกล้ๆขายแล้วเริ่มขายแล้ว
คอกเนี่ย เริ่มขายจากไดเบิ่งมันหันมันคือท่านใหญ่อยู่
นี่แล้วก็มามาเนี่ย
โอ้เนี่ย
เออ
โอ้
ลมนี่เพิ่งแตก
รวมขายกะส่วนมากกะเพิ่นก็มาเอาไปใส่เบ็ดเด้อพี่น้องเอาไปใส่เบ็ดห้วยหลวงนี่ละ เอาไปเป็นเหยื่อเบ็ดใส่เบ็ดมาขายตลาดบ้านดุงเฮานี่ละ ผู้ก็เจ้าฮู้จักก็เจ้าสิขี่มอเตอร์ไซค์วุ่นมาโลดดอกซื้ออะไรล่ะเพิ่นก็ไปใส่ ใส่เบ็ดขายอันนั้นก็เป็นอาหารเสริมอาชีพเสริมอีกแบบนึงของเพิ่นนะครับ ตัวนี้ก็อาชีพเสริมอีกแบบนึงนะครับสำหรับพ่อใหญ่ สามพันชัยพัฒน์พ่อใหญ่จ้าก็เลยมาสัมภาษณ์เพิ่นสะดอกว่า มาสัมภาษณ์เพิ่นให้พี่น้องเฮาได้ฮู้นำ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ